ฟังดีๆนะครับเราจะเรียงลำดับนะครับเรียงลำดับ จนถึงคู่พิธีการนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ คู่ต่อไปซึ่งเป็นคู่ของจอบหลอยกับทวีทรัพย์ หลังจากนั้นจะเป็นคู่ของ อภิวัฒน์นะครับ อภิวัฒน์ กับทางด้านธนิต แล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นคู่ของโชคพิชิต โชคพิชิตกับทางด้านธนกิจ หลังจากคู่นั้นก็จะเป็นคู่ของชนะศึก ชนะศึกกับทางด้าน เบิกเลิกจิ๋ว แล้วก็ไปเป็นคู่พิธีการครับท่านผู้ชม นี่กำไลเพชร กับทางด้านปานเพชรนี่นะครับคู่พิธีการเตรียมพร้อมด้วยนะครับ ใกล้จะถึงคู่พิธีการนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ เป็นคู่รองครับคู่รองคู่เอก กำไลเพชรสวหวาย กับทางด้านปานเพชร สิทธิ์เสียนเอฟ พูดถึงเซียนเอฟในรายการวันที่ 13 เมษายน ที่วัดหนองผือเนี่ย13 เมษายนที่อำเภอพนมไพรที่วัดหนองผือ เขาจองแล้ว โดยผู้ใหญ่ทิพย์เสียเนฟ ครับผม หมอลำเปิดแล้วครับพี่น้องครับเปิดงานแล้วเป็นอย่างเหล่ามวยบ้านี่ ย่านแต่หมอลำได้ลืนเนาะขอเวลานอกครับ เข้ามุมขาวสิลูกขอเวลานอกแป๊บ ให้ท่านสสเพิ่นขึ้นเปิดงานทั้งพุ่นก่อน มันมีตุบตับทั้งพุ่นน่ะแม่นโลดนี่ ว่ายังไงคนสวยว่ายังไง หัวหน้าค่ายที่สวยที่สุดในประเทศไทย มาแล้วต้องสละพี่ ลงต่อได้ครับ เอาแล้วเอาแล้ว สังเกตที่นวมสังเกตที่นวม โอ้ ขึ้นมาจับเข่าเลยเอาหัวใจ มาแล้วโอ้โหเท โอ้โห ขอบคุณมากครับ ทีมงานโปรโมเตอร์วันนี้โอ้ทีมงานกำนันดวนเอ้าโอ้ย เชิญท่านกำนันดวนนะครับบนประลัมพิธีนะครับกำนันดวนครับเชิญครับ หมดยกที่หนึ่งครับ โอ้ท่านสวท่านเดินทางมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมที่เคารพ ขึ้นมากขึ้นมา ยกที่สองยกที่สอง โอ้นี้ไปกับ5,000 ตอนนี้ท่านสวท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ท่านสวรณฤทธิ์ปริยรัตกูลนะครับ ปริยฉัตรกูลนะครับท่านสวแดงครับเดินทางมาถึงครับวันนี้ แล้วก็ท่านนายอำเภอ ก็ท่านก็เดินทางมาถึงแล้วด้วยนะครับแฟนๆก็รอสักครู่ครับคู่พิธีการนะครับ ท่านคณพจน์ นิธิธนางพลนะครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงท่านนายอำเภอ ท่านนายอำเภอเชียงขวัญนะครับวันนี้เดินทางมาถึงแล้ว มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมครับคู่นี้ จอบหลอยกับทวีทรัพย์ ยกสุดท้ายครับ มีขู่มีขู่ด้วยมีขู่ด้วย แดงยอดนักรบแล้วก็น้ำเงินก็ทวีโชค คู่นี้ กรรมการรวบรวมคะแนนครับ คู่ที่8แล้วนะครับ ชูมือ แดงครับเป็นฝ่ายชนะไปด้วยคะแนนครับ ยอดนักรบ บะเคซิตี้ครับ ชนะทวีโชคสวิรกุลไป